ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนค่ะ บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อ โอ้ย รู้สึกว่าใจจะขาดพี่น้องคะ คิดฮอดคิดถึงแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนค่ะ มื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์นำเรื่องราวของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องคะ สำหรับยายสิทธิ์น่ะ บ่ได้เฮ็ดข่าวมาสองมื้อ แต่ก็อยากเว้านะคะ เพราะว่ามื้อแรกที่พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นนะคะ ได้ออกมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวค่ะ ยายสิทธิ์ก็บ่ได้นำข่าวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเลยค่ะ เพราะว่านะคะ วันที่ 19 ที่ผ่านมานะคะ พ่อจ๋าพงศกรของน้องอายค่ะ บุกเซอร์ไพรส์ลูกสาวถึงโรงเรียนเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่บอสนกพงศกรนะคะ เฮ็ดให้กับลูกสาวนะคะ เป็นอีหยังที่แบบ โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง ชื่นใจเหลือเกิน ซาบซึ้งใจเหลือเกินพี่น้องคะ พ่อจ๋าของน้องอายนะคะ บุกเซอร์ไพรส์ลูกสาวถึงโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนเลยค่ะพี่น้อง พร้อมกับของบิ๊กเซอร์ไพรส์ขนาดใหญ่ค่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นอยากได้เป็นจักรยานไฟฟ้าบ่พี่น้อง จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เพิ่นเอิ้นน่ะ นั่นแหละพี่น้อง แล้วพ่อจ๋าเพิ่นพอแต่ฮู้ข่าวว่าลูกสาวอยากได้สิ่งนี้พี่น้อง ไปซื้อของซะก่อนเลย ได้ข่าวว่าลูกสาวอยากได้พี่น้อง แวะไปซื้อของซะก่อน แล้วกะจั่งไปหาลูกสาว ไปถึงหน้าโรงเรียนพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเตะบอลกุ๊บเลยพี่น้องค่ะ ก็อยู่กับเพื่อนๆของเพิ่นนะคะ กลางสนามเลยค่ะ แล้วพ่อจ๋าเพิ่นก็ไปยืนโบกไม้โบกมืออยู่ข้างสนามพี่น้อง เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆค่ะ สำหรับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เฮ็ดให้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักอีกแล้วค่ะ เป็นอีหยังที่พี่น้องหลายๆคนอยากเห็นโมเมนต์พ่อลูกนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะพี่น้อง เป็นช่วงที่พ่อจ๋าพงศกรนะคะ ยังบ่ทันได้เปิดแมสเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ยังบวมอยู่ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์บอกพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ถึงแม้ว่าบ่ทันได้เปิดหน้า แต่ว่าก็ยังเห็นพ่อจ๋าพงศกร เห็นหุ่นเห็นหน้าตาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าแค่ว่าช่วงปากช่วงจมูกเฮาบ่ทันเห็นเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังออกมาให้เฮาได้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะ แล้วพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็ใส่เสื้อดำกางเกงดำพี่น้อง ใส่แมสสีดำ แล้วก็ไปยืนกวักเอิ้นลูกสาวเพิ่นอยู่ข้างเวทีเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่อีหล่าน้อยเห็นพ่อทับซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง แล่นหม่ำเลยพี่น้องค่ะ แล่นมา กระโดดกอดพ่อบักแฮงพี่น้อง เป็นภาพที่แบบ โอ้โห ผู้ใดเห็นแล้วต่างก็แบบน้ำตาไหลพี่น้อง เพราะว่าเป็นภาพที่แบบต่างคนต่างคิดฮอดกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบว่าแม่ๆแฟนคลับ FC เห็นแล้วก็คือแบบแฮปปี้แฮงค่ะ ใจฟูมากๆค่ะ เป็นโมเมนต์ที่หลายคนอยากเห็นค่ะ แล้วนะคะ ถึงแม้ว่า ช่วงนี้นะคะ พ่อจ๋าพงศกรนะคะ ยังบ่ได้ออกมาร้องเพลงคู่กับลูกสาวได้ค่ะ แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เฮาเห็นนิดๆน้อยๆค่ะ บางเทื่อก็ได้ยินแต่เสียงก็มีค่ะ แล้วล่าสุดพี่น้อง ยายสิทธิ์เข้าไปเห็น เป็นโมเมนต์ไปลักเบิ่งลูกสาวค่ะ ลูกสาวเพิ่นนางเอก นางเอกน้อยของเฮา ไปเฮ็ดหยังพี่น้องฮู้บ่ ไปใส่เบ็ดค่ะ ไปใส่เบ็ด ได้เบ็ด อันเบ็ดไม้ไผ่น่ะแหม กับเบ็ดฝรั่งพี่น้อง สิออกไปใส่เบ็ดพะนะบัดพี่น้อง มักแต่ละอย่าง มักแต่ของแบบนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะมักเตะบอลจั่งซี้ สิ่งที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรมักนะคะ ยายสิทธิ์ขอเว้าถึงนะคะ น้องอายค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ เด็กน้อยผู้นี้เป็นเด็กที่แสวงหาค่ะ ช่วงนี้นะคะ อายุส่ำนี้ยังบ่มีจุดยืนของเจ้าของดอกค่ะ เป็นแค่วัยที่กำลังแบบแสวงหาเนาะค่ะพี่น้อง แสวงอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยฉลาดนะคะพี่น้อง ไม่อยู่กับที่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดทุกอย่างที่คนอื่นเฮ็ด คือบ่ว่าสิเป็นอันตีกลองจั่งซี้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นคลิปที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เห็นเพิ่นตีกลองก็อยากไปเรียนรู้หัดตีกลองนำเพิ่น อันนี้คือยายสิทธิ์มาเว้าประเมินว่าหลายๆอย่างที่น้องกำลังเรียนรู้นะคะ เด็กกำลังเรียนรู้ แล้วน้องอายเป็นเด็กที่มีความแสวงนั่นแหละพี่น้อง พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นเว้าตั้งแต่ที่แรกแล้วค่ะ บอกว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กที่แสวง เป็นเด็กที่มีพรแสวง คำนี้ยายสิทธิ์ได้ยินตั้งแต่มื้อแรกที่พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นเว้าถึงลูกสาวเพิ่น แล้วสังเกตเบิ่งค่ะ ซุมื้อนี้ค่ะ ทุกสิ่งอย่างน้องอ๊ะอาย สกุณาพรคือเฮ็ดทุกแนวพี่น้อง ขอให้อิหยังที่ผ่านหน้า พออยากเฮ็ด อยากหยิบอยากจับเพิ่นเฮ็ดเลยพี่น้อง บ่เกี่ยวกับว่างานนั้นเป็นงานแบบว่าผู้ชายเพิ่นชอบ ผู้หญิงบ่เฮ็ดจั่งซี้ บ่มีพี่น้องค่ะ แล้วสำหรับอ๊ะอายค่ะ ช็อตสุดท้ายเมื่อมื้อวานที่ผ่านมานะคะ ตอนแรก โอ้โห พี่น้องคะ น่ารักมากๆ ลูกสาวพ่อจ๋าสวยงามมาก สวยสง่าบนเป็นนางเทียนพี่น้อง สวยงามแฮงสำหรับลูกสาวพ่อจ๋าพงศกร ลุคเมื่อวานนะคะ เป็นนางเทียนน่ะ คืองามแฮงค่ะ คู่กับอ้ายเพิ่นนะคะ อ้ายจ๋า พี่จ๋าของน้องอายค่ะ นั่นก็คือพี่ดล ธนาดล ขึ้นไปกางฮ่มให้น้องนะคะ เป็นโมเมนต์น่ารักอีกแล้วสำหรับอ้ายน้องคู่นี้ค่ะ แต่ขอโทษทีแม่ๆจ๋า พอลงจาก รถนางเทียนเท่านั้นล่ะ ฮู้บ่ค่ะว่าลูกพ่อจ๋าทำอะไร ใส่ชุด ใส่ผ้าถุงสไบน่ะพี่น้อง เบี่ยงผ้า ใส่ชุดไทยนั่นแหละพี่น้อง เตะบอลค่ะ อ๊ะอาย สกุณาพร คือแบบโอ้โห สุดยอดอีหลีค่ะ เฮ็ดได้สู่อันสู่แนวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลุคใหม่ เป็นเทรนด์ใหม่ของน้องอายค่ะ ที่แบบใส่ชุดไทยแล่นเตะบอลกลางสนามค่ะ นั่นคือสิ่งที่น้องชอบ สิ่งที่น้องอยากทำนะคะ บ่ว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรสิมักหยัง สิเฮ็ดหยังนะคะ ทุกอย่างถือว่าเด็กน้อยกำลังอยู่ในวัยที่กำลังหาน่ะพี่น้อง ชอบอะไรก็ทำไปเลย จั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้คิดอีหยังค่ะ พี่น้องขอฝากนะคะ อย่าสะเอาสิ่งที่เด็กน้อยคนหนึ่งอายุส่ำนี้เฮ็ดอีหยังลงไป แล้วก็จะเอามาเป็นกระแส มาเอาเป็นประเด็น อย่าสะไปเอาเรื่องราวกับเด็กน้อยอายุส่ำนี้มาเป็นประเด็น มาเป็นกระแสนะคะ สิ่งที่น้องแสดงออกมา สิ่งที่น้องเฮ็ดนั่นคือเด็กน้อยที่กำลังเสาะแสวงหาสิ่งที่กำลัง สิ่งใดบ่เคยเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องค่ะ เว้าง่ายๆก็คืออ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กที่ขยัน เอาทุกรูปแบบ บอกเลยว่าเด็กน้อยผู้นี้เก่งแฮงพี่น้องคะ เก่งมากๆ หลายบทบาท หลายอย่างที่น้องทำในวัยที่เด็กอายุแค่นี้ไม่เคยทำ น้องก็ทำได้ นี่พี่น้องเป็นอีหยังที่แบบภูมิใจ แม่ๆภูมิใจในโตอีหล่าหลายคนพี่น้องคะ ที่ออกมาแบบคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง บอกว่าน้องเป็นเด็กอัจฉริยะจริงๆ สมคำล่ำลืออีหลีค่ะ ลูกพ่อจ๋าพงศกรค่ะ อีกบ่โดนพี่น้องคะ อดใจรอนะคะ คงบ่นานค่ะ โมเมนต์พ่อลูก โมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋าพงศกร น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ สิได้ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ อดใจรอนะคะ พี่น้องค่ะ ยายสิทธิ์ก็รอคือกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ ยายสิทธิ์คิดฮอดแฮง คิดฮอดคิดถึงแฟนคลับ FC คิดฮอดคิดถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ เพราะว่ายายสิทธิ์บ่ได้ลงคลิปมาแล้ว 2 มื้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เดินทางมานี่ค่ะ ตรงที่ยายสิทธิ์นั่งอ่านข่าวอยู่นี่คืออำเภอภูเรือ จังหวัดเลย บอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ลมแฮง คลิปอาจสิมีลมดังวืดๆวาดๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงถึงแม่ๆแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คน ส่ำนี้นะคะ มีเรื่องราวมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังนิดๆหน่อยๆค่ะ พอได้หายคิดฮอดค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ